สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับคลิปวิดีโอสาระความรู้ดีๆและข่าวสาร จากทางสำนักหอสมุดเบญญาลัย มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อของวิธีการล้างข้อมูล การท่องเว็บบน Chrome แบบฉบับของมือถือนะครับ วิธีการล้างข้อมูลการท่องเว็บไซต์บน Chrome นะครับเวอร์ชันมือถือเนี่ยมีการปรับดีไซน์เข้ามาใหม่ด้วยกัน เพื่อให้เราสามารถเข้าถึงการลบประวัติการเข้าใช้งานเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้น และก็ปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปที่ในส่วนการตั้งค่าของ Chrome อย่างแรกให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Chrome บนมือถือก่อนนะครับ เปิดเข้ามานะครับ ทีนี้ให้เราแตะที่มุมขวาบนของหน้าจอนะครับ แล้วมันจะมีข้อมูลหรือตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ ก็คือหัวข้อของการล้างข้อมูลการท่องเว็บ แตะลงมาครับ จากนั้นจะเข้าหน้าต่างนะครับ ล้างข้อมูลการท่องเว็บเนาะ ซึ่งในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกช่วงเวลาที่เราจะลบได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะลบเฉพาะช่วง 15 นาทีล่าสุด หรืออาจจะลบตั้งแต่ต้นทางเลยก็ได้ ทีนี้ลองมาแตะที่ตัวเลือกเพิ่มเติมกันดูนะครับ เขาก็จะปรากฏนะครับหัวข้อคุกกี้และข้อมูลเว็บไซต์ รูปภาพและไฟล์ที่แคชไว้ แล้วก็การตั้งค่าเว็บไซต์ หลังจากปรากฏรายการดังกล่าวนะครับ ในหัวข้อของท่องเว็บเพิ่มเติมนะครับ ที่นอกเหนือจากการลบ URL แล้วเนี่ย มันจะมีในส่วนของการลบพวกคุกกี้ พวกแคชไฟล์ รวมไปถึงลบในส่วนอื่นๆ เช่นพวกรหัสผ่านที่ทำการบันทึกไว้แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ฟอร์มอีกด้วยนะครับ ซึ่งหากยืนยันการลบให้เราแตะหรือเลือกที่การล้างข้อมูลได้เลยนะครับ เป็นอันจบ เพิ่มเติมนะครับ หากเราท่องเว็บไซต์เป็นเวลานานๆแล้ว และไม่เคยลบประวัติการเข้าเว็บไซต์มาก่อนเลยเนี่ย โดยส่วนมากแล้วมันจะมีไฟล์ขยะที่อยู่ในช่วงที่เราใช้งานการท่องเว็บไซต์นะครับ เป็นจำนวนมาก ซึ่งวิธีการลบไฟล์ขยะเหล่านี้ก็จะส่งผลให้เรามีพื้นที่ว่างมากขึ้นในการท่องเว็บไซต์ได้เร็วขึ้นและก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปสาระความรู้ดีๆจากทางสำนักหอสมุดเบญญาลัยที่นำมาฝากกันนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ